คนไปทางไหนซิม คนพันเริ่ม พี่ผู้เราเปิดให้ walk in ไหมเอาถามสวัสดีค่ะ
20ที่นั่งครับ
อ๋อ walk in แค่20หรอ จริงเหรอ เปิดให้ walk in แค่20ที่นั่งเพิ่ม แสดงว่าถ้าเกิดเต็มล่ะก็คือไม่เข้าไม่ได้ใช่ไหม อันนี้อันไหนเพิ่มอันไหน นี่บอก walk in อ่ะ โอ้ walk in โอ้ยตัวจริงมินี่
คือตัว
หันมาสิลูก หันไปบนลูกเปลี่ยนตัวจริงมินี่
จริงอยู่
อันนี้เราจะเปิดให้ FC ประมูลเรียกไปที่ยังคนหลายๆไม่ใช่อันนี้เมีย
เอาเขาอยู่ในห้องนี้หมดเลย
อันนี้วางไว้เฉยๆหรือตั้งใจวางไว้อย่างนั้น อ๋อ นึกว่าน้องอยู่ข้างใน
อุ้ยแล้วส่วนสูงจริงมาก
ใช่ฉันเอาตามของส่วนจริงดิ ที่ใส่รองเท้าแล้วนะ
เอาพี่แนนทำไมไม่ส่วนสูงจริง
เขาว่าแต่งตัวไหนตี ก็หล่ออยู่นะ
คือพี่ละมุนต้องเอาไปเข้า
อันนี้เป็นผังก็คือวันนี้ลงทะเบียนเวลา 16 นาฬิกานะครับที่หอประชุมการรัฐนะครับกองทัพอากาศนะครับผมวันอาทิตย์ 24 นี้นะครับคือวันนี้แล้วมีโซน A โซน C โซน B โซน D จริงๆแล้ว ผมว่าโซนไหนก็เต็มอิ่มเต็มคำเพราะว่ามองไปดูสิมันใกล้ไปหมดทุกอย่างอบอุ่นไปหมด ทุกอย่างอบอุ่นอุ่นหนาฝาข้าง อุ่นหนาฝาข้าง129 บาทมาแล้ว ในตากินน้ำไหมลูกกินน้ำเย็นไหม จริงๆแล้วนะรถเท่าน่ะเอามาจอดในกระไรบ้าบีบียูมัน นี่แม่นาตีเอียงไว้นี่ เอาคันนี้ออกให้หน่อยเอาบีบีอยู่ตรงนี้ จะได้ขึ้นลงง่าย หนูไปไหนมานี่ลูก
ไปเรื่องของเล่น5 นาที
ไอ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำมาให้ลูก เกี่ยวมากินน้ำมา เอาน้ำมา ใครจะดื่มน้ำจ๊ะ
ให้น้องก่อนไหมคะ ให้น้องก่อนไหมคะ
อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มา วันนี้มีคนเลี้ยงลูกให้แล้วนะทุกคน อ่ะ น้ำตาลมีแฝดแล้วนะ เดี๋ยวพ่อไม่มันจะล้น โอเคเก่งมาก คุณนะ ป้าเก่งไหนวะ เอาอยู่ไหมลูก เคี้ยวหมดดีๆอย่ากัดอย่ากัดอย่าเฮียเสือ สีหนาว
กินดีๆค่ะ กิน
แดนเซอร์พี่เบนเนี่ยคือ มะ จ้ออยู่นะ จ้อจันอยู่ มา
อยากกลับบ้าน
โอ้เดี๋ยวมันตื่นไปขึ้นรถรอไปขึ้นรถรอไปตื่นเสียงเสียง
บ๊ายบายก่อนครับ
ไปพักผ่อนบนรถรอลูกนะไปดูพี่ๆก่อนไหมไปดูพี่ๆไปดูพาไปดูพี่ก่อน ไปเซียโหลพี่ก่อนไป ไปเซียโหลพี่ในนี้ไป
ไปกลับมา อุ้ยกลับไปเฮีย
น่าหิวนะเอาอีกไหม ก็ให้
ขอ
ตาไหนหมูเด้ง
ขอ
เอาแต่นั่นไป ไปขึ้นรถรอในรถในรถใครลาล่ามูฟเนี่ย มันห่อนพอบ้านเปิดแอร์พี่น้องมันห่อน เสียงดังดีมากเลยตื่มตึมตื่มตึมเลย AR โอมา
กดอันนี้วะ
อันนี้นี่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  โอ้เมียน
กดอันนี้ไหม BT อะไรอย่างงี้ไหม ตอนมันเสื่อมเหรอ
มันเชื่อมกับใครวะ ไม่ได้เชื่อม
จะหาน้อง
ไป หาน้อง
ไหนน้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน หาน้องน้องอยู่ไหน น้องอยู่รถดูนะ เดี๋ยวให้เขาสตาร์ทรถกับไม่รู้มันร้อนสตาร์ทรถกับมันร้อนร้อน มันร้อนร้อน อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับบรรยากาศงานสุดน่ารักอบอุ่นนะครับพี่น้องราคา129 บาท ราคา129 บาทอะไรอะไรแบบโปสเตอร์แล้วนี่ โปสเตอร์4 บาทได้อันนี้เหรอ ใครที่มาจะได้ของที่ระลึกด้วยนะครับไม่บอกนะครับใครที่มางานจะได้ของที่ระลึกด้วยนะครับกลับไปเป็นโปสการ์ดโปสเตอร์นะครับ ให้ดูแบบ ชึบ ให้ดู
ขอไล่เส้นไหนวะเนี่ยครับสมุน เอามาปื้มไปยังขอไล่เส้น
จริงๆแล้วจะให้ทุกคนเซ็นนั่นแหละเซ็นข้างหลังดีไหม ไม่เซ็นหน้าตัวเองเหรอ
ผมก็อยู่
มันต้องม้วนนะ ฮะ
ผมก็มีงาน
นี่มันลึงแล้วเทไปซื้อ
ร้อนนิดนึง
นายตะทำอะไรคะ
จะไปไหน เห็นว่าแมนนี่หลี
ไปดูสิ น้องรถเย็นยังไปแบบนั้นมารถมาแล้วบึ้นมาแล้ว ขึ้นรถรอไปพี่โจพาพี่ขึ้นรถรอหน่อยเร็ว ขึ้นไปจอดอยู่ขอบขึ้นขึ้นมาตรงกลาง มันอยู่ขวางข้างเขาสัญจรมั้ง จอดอยู่อันคุณแม่ ขึ้นรอรถนะ โอ้อยากนอน ลูกใครอยากนอนหรอพี่น้อง
บ๊ายบาย กลับบ้านเหรอ
<laughs> โอ้ย พ่อมีรถอันนี้อยู่นะรถอันสกูตเตอร์ พ่อซื้อมาให้ในตาขี่อยู่เป็นกระเป๋าขี่รถอ่ะ แต่พ่อจะไม่ให้ขี่ แล้วให้หมูเน่งพาไปเอาใกล้ๆนี่เอง อยู่กับพี่น้ำตาลรอนะคะ ระวังกระโปรงระวังกระโปรงจริงๆ อะไรอ่ะ
ลอยมา เพราะรู้ว่าอะไร
โตเกียวเนี่ยพี่น้องเพื่อนจะติด โตเกียวจะติดพี่เลี้ยงเพราะโตเกียวอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นหลักนะครับเพื่อนกสีมีความบอกคุณชิ้นปานไหนเท่าพี่สาวเพื่อน โตเกียวในกสียังติดพี่เลี้ยงอยู่ตอนในตาเนี่ยกสีแบบว่าชิวๆไปได้หมดกับพ่อพาไปไหนก็ไปได้สีนะในตา โตเกียวเขาจะมีความแบบว่า ย่านพ้นอยู่เพราะว่าน้องจะอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นส่วนหลักเลยนะครับ พี่เลี้ยงที่แบบเลี้ยงประจำเลยนอนกินกับพี่เลี้ยงเลย อุ้ยอลังการมาก
ส่งให้นี่อ่านเบิ่งบ่นี่
ท
ข้างแม่นบ่แม่น
าน เตยล่ามาหรอ
เวลาก็ส่งให้แล้ว
ต่างหากไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
ไม่คือเขาบ่ฮู้ว่าเวลามันจะเลทไปไหม ถ้ามันไม่เลทก็เต้ยลา30เอง ถ้าเลทก็จะประมาณ16 ถึง 20
เครื่องยังดังนี่ดิเครื่องเสียงไหม50,000
ต้องมีได้แชทแล้ว
เดี๋ยวล่ะให้เขาได้ลุกไปเพราะว่าเขามาสายเขาโดนด่าถูกต้องแล้ว มาสายถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ฉันอยู่เท่ากับราให้กัน หนูมีโชว์หรือยังลูกซ้อมโชว์หรือยัง วันนี้ดิโอมีโชว์อะไรบ้างครับ
ยังเลยครับ วันนี้มีโชว์ศิลปินรับเชิญครับ เป็น comedy show สร้างความสนุกให้ FC นะครับ ให้แม่ๆที่มาดูนะครับ ตอนนี้อาจจะจำน้องไม่ได้นะเพราะน้องยังไม่แต่งหน้าเลย
อันนี้ห้องอะไรอ่ะห้องทีมงานเหรอ ทำไมมืดจังห้องเนี้ย ทำไมมืดจัง มองมากเปิดให้น้ำอุ่นเพราะน้ำอุ่นหน้ามองไง โชว์ใหม่แล้วเนี่ย โชว์ใหม่ หนึ่งเดี๋ยว 1,499 บาทโชว์ใหม่ คุ้มค่าอิมแพคอารีนามากอุ้ยศิลปินโตเกียวมิวสิกคนนี้ไม่เห็นนานมาก
มีหลาย
สวัสดีครับ
ยังมีชีวิตอยู่อยู่หรอ
มีอยู่ครับผม
ฟ้า
กันแดดบอกไปหน่อยนึงครับ
ออร่ามากตั้งแต่
เขาบูลลี่
อะไร
เขาบูลลี่กันแดดไม่ได้ทากันแดดติดสีนะครับ
ภาพที่เขาถ่ายแค่ เราไม่ได้เก็บบรรยากาศให้เรา
ฮะ เก็บสิ
เก็บบรรยากาศ
เก็บไปกลับหมดเลย
ผมไม่ต้องถ่าย
ฮะ
ปล่อยให้เขาถ่ายไปเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้วันนี้ใครไลฟ์
เราไป
ไม่มีฟิกอะไร
เราไล่อยู่อ่ะกล้องขนาด
วันนี้ไม่มีฟิกอะไร
ไม่หมายถึงภาพที่เขามาถ่าย เราถ่ายแค่ตรง backdrop นี่หรือว่า
เราถ่ายเราไปเลยอันนั้นเขาถ่ายแค่ ไปยืนถ่ายดิ
อย่างเดียว
เขาไม่ถ่ายบรรยากาศให้เราเขาถ่ายแค่
เราก็ต้องเก็บบรรยากาศ
ใช่คือถ่ายแล้วปีนมาเลยไหมถ่ายแล้วปีนมาถ่ายไปเลยเขาถ่ายแค่ backdrop สีแดงแต่ของเราไม่ที่ถ่าย เข้าไปเลย ไอ้ตากล้องมาตั้งของกี่โมง
เพราะว่าเสร็จจากงานที่
อยากฟังพ่อไก่ของคุณร้องของคุณแฟนเพลง ขอกระสิมีเสียงมาหลังมือเนียน
ถ้าไม่เมาก่อน
เขาอ้อมก่อนกับจะได้พี่น้องเขาอ้อมก่อนอาจจะไปร้อง วันนี้บอสบิ๊กเน้นพูดไม่เน้นร้องคนร้องอยู่นี่
ฝากด้วยนะครับสำหรับฟินแหงครับ
ดมแล้วได้ก็จะเป็นอย่างนี้
ดมได้ดมดี
เขาบอกว่า
ลิปซิงค์เหรอ
ไอ้ลองสด เขาบอกว่าฟินแหงดมแล้วแข็งจริงไหมครับ
ใช่อ๋อยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เลยครับผมแบบ
ฟินแหง
ฟินแหงนี่มันเขาบอกว่าดมแล้ว
เปิดขายพรุ่งนี้
แข็งแรง
เคยดมยัง
ยังไม่เคยดมเลยครับผม นี่บอก
ดมได้ละ
นะ
มาทามันเศร้าเป็น
อุ้ยอยากได้เมียวะ
อุ้ย ตะยาน จะดิ่งแห้ง จะดิ่งแห้งมันเด้งอย่างมันนั่น อันนี้เป็นการซ้อมเป็นการซ้อมเป็นการ บัตรราคา129 บาทอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ FC ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ ตัวเกี่ยวง่วงนอนพี่น้องให้นั่งนอนเว้นก่อน ไป เออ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 เอาตามกันมานี่ ไปเออ แอบว่าเปิด รีบซื้อบัตรจองตั๋วโชว์พิเศษของเราบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ129 บาทหน้างานแต่ว่า ไม่ใช่สิออนไลน์ผู้ผิด หน้างาน 1,499 บาทเต็มแล้ว แต่ว่าเปิดให้ walk in อีกแค่20เปิดให้แค่อีก20คน walk in พี่น้อง
ของกินเยอะมาก
อย่าลืมไปฟ้าเวอร์ชันพ่อไก่นะคะ อยากร้องอยู่วันนี้ไปฟ้าแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงตัวเองจะมีไหมเพราะว่าวันนี้แบบว่านอน ประมาณแบบว่า จิวๆคิดงานเยอะก็เลยนอนน้อย FC ได้ข่าวว่า FC ที่แบบว่า ไม่เคยมาเจอกันก็จะมาเจอกัน FC แบบว่า ไม่เคยเปิดเผยตัวตนก็สิเปิดเผย โต๊ะจีนนะครับอาหารโต๊ะจีนเริ่มมาแล้วเริ่มมาตั้งติดตั้ง
ไม่เห็นข้างใน
เห็นข้างล่างบอกมาแล้วบอก
ทำอยู่ล่าง ที่เป็นของหา
คือเป็นหิวน้ำมันห่อเนาะ เขามาเปิดแอร์ให้อุ๊ยอะไรล่ะ อยากกินน้ำจัง กินน้ำก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอก
กินน้ำ เอาเป็นแก้วสิบอก ใส่
นี่
ในใส่แก้ว
เกี่ยวเขาไม่มี
โอ้
คอร์ปอเรชั่น
นี่บอกใส่นี่บอก เฮียไม่ใช่เฮีย
แก้วจริง ไหมครับ
อ๋อเชิญเลยครับโทษที รูปแบบใหม่นะครับเป็นแดนเซอร์ของเราเองนะครับอันนี้เป็นแดนเซอร์ของเราเองซึ่งเราซ้อมกันแบบค่อนข้างเวลาน้อยแต่ว่าน่าจะออกมาดูดีมากๆสำหรับในงานคืนนี้นะครับ วิดูไฟสิเลิศมาก ไม่ซื้อกลุ่มปิดกับบ้าตายแล้ว ใครไม่ซื้อกลุ่มปิดกับบ้าตายแล้ว สวยแหมมันอะไรไฟสวยเนาะ แต่บ้านเปิดไปที่ห้องมาด่าหนึ่งบ้านมีอย่างเลย แต่เครื่องเสียงเป็นตะฟอนดีมากวันนี้เป็นตะเมามาก อลังการมากทุกคนแบบ สุดๆเลยสวยมาก ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ มีเสียงอยู่